สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft Acid Island กันอีกรอบนะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่สิบแล้วนะครับ ก็เล่นมาอย่างเรียกได้ว่ายาวไกลเลยนะฮะ ยาวไกล โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ไปพบกับการเล่นสนุกของพวกผมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็มีผมมีนาอีฟมีพี่เบนซ์นะฮะ แล้วก็ตอนจบวันนี้มีตกปลาแข่งกันด้วยนะครับ โอเค ไปชมกันเลย ไป้าย
ผมว่ายืนอยู่เหนือเหนือน้ำก่อน แล้วก็
นี่นี่ทุบออกได้หนึ่งบรรทัดหนึ่งบรรทัด
ขึ้นไปยืนเหนือน้ำก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่ทุบออกได้เท่านี้ เออ ขอบขอบตรงนี้ทุบไม่ได้ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำ
เราเราเราทำอะไรกันเนี่ย อันนี้ทุบทุบได้ยัง
ได้ละ
เออ
เนี่ยที่เหลือก็เปลี่ยนไอ้บล็อกโง่ๆเนี่ยให้กลายเป็นกระจกซะ ทุกอย่างก็จะสวยงาม
ทำไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ
แหมดูเป็นห้องโล่งขึ้นมา
ห้องโง่
ห้องโง่ๆ
<laughs> เดี๋ยวนะหลอนว่ะอันนี้เดินออกก็ตายเลยนี่หว่า
เอาไว้มองขึ้นไปดูความอัปยศ ข้างบน
<laughs> มีหนอนด้วยไม่ใช่ปลาหมึก
เฮ้ยมันเป็นแบบอควาเรียมเลย แต่เราอยู่ต่ำเกินไปอ่ะ ปลาหมึกมันอยู่สูงกว่านี้ Minecraft น่าจะแอดอย่างอื่นเข้ามาเนาะ
เราอยู่ลึก เออ อีกัวน่า
ไปภารกิจข้างล่างเสร็จแล้ว ไม่ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว
เฮ้ย มีคนชวนว่ะมีคนชวนไปไหนไม่รู้
เฮ้ย เอาดิ เอาดิ ไปดิ ไปดิ
มันอะไรวะ ที พี F
เขาไม่เห็นชวนผมเลยบอกให้เขาชวนผมด้วย
เออไอเนี่ยธนชัยอ่ะ
ธนาชัย มาสเตอร์ด้วย เอ้ย ใครวะเจ๋งว่ะ
เอา เอ้า มันขอมา
ทำไม
มันขอมามันขอมา
เอาเหรอ อ๋อ
นี่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
อยากหาเพื่อนเล่นมั้ง อ่ะ
เออ
ไปให้ออกกล้องหน่อยแล้วกัน
อยู่ข้างล่าง ฮัลโหลสวัสดีสวัสดี
มันน่าจะกดไมค์พูดได้อ่ะ จะกด
เออเฮ้ยมันให้หญ้าให้เหล็ก ให้บล็อกหญ้า
นี่เจ๋งว่ะ
เราให้ ขอบคุณค่ะ
หันตูดใส่หันตูดใส่หันตูดใส่มัน หันตูดใส่มัน
นะที่ที่ที่ฝนตก
<laughs>
ขอบขอบคุณค่ะแต่ใช้
สวัสดีช้าคุง
skin เป็นผู้ชาย
<laughs>
ขอพี่เบนซ์ขอยาดำน้ำมัน มียาดำน้ำไหมคะขอหน่อยอย่างเงี้ย
ดำน้ำไหม
<laughs>
เออเออขอยามยามน้
มีจ้า
มีจ้าเอ้ย
<laughs> เย้ขอหน่อย
ขอหน่อยค่ะเอี้ย
เฮ้ยขอขอ
ำขอสักร้อยได้ไหม
ขอสักร้อยอันได้ไหม
บอกเขา บอกเขาจะทำสวนสวนน้ำบอกว่า
อควาเรียมไงอควาเขียนไงวะ
ภาษาไทยไปเลย มีกี่ขวดอ่ะ
อะไรอะมีไม่กี่ขวดอ๋อ ไม่เป็นไร
เออทำเองก็ได้
อ่า ใครเอ้ยเสียงอะไรวะชาชา
<laughs> เออเสียงอะไรวะชาชาแล้วก็ล้มตึงลงไป
ใต้น้ำสวยจัง
ลิลลี่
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 <laughs> มาดูดิ กูโคตรไอ้นี่เลยจอนชาวไร่เลย
เฮ้ยไปไหนอะไปไหนอะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงนาอีฟ
นาอีฟนาอีฟหัวหมุนนาอีฟหัวหมุน
นาอีฟขึ้นบันไดมานาอีฟขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา
เดี๋ยวไปไหน ไปไหน ไปไหน
นาอีฟหัวหมุน
ตามตามมันตามมัน
ไปไหน
ตามไปดูมันมันทำอะไรไม่รู้
โอ้ยที่ก็มีแค่นี้ถามไปไหน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออฝนตกไง
อ่าขึ้นมาเยี่ยมชมบ้านเราเป็นไงบ้านเราแจ่มไหม
เออแจ่มไหม บอกนี่เล่นได้หนึ่งชั่วโมงเลย
เออ บอกขอตังค์สักเอ็มหนึ่งดิเดี๋ยวมาเอ็มหนึ่งแล้ว
โน้ตพิมพ์นี่ชื่ออโรล่าเดี๋ยวน่าจะเป็นผู้หญิง เพิ่งเล่นเหรอ
จ้า จ้า
แหม่
เล่น
ชื่อ
ได้สองชั่วโมง เอง เฮ้ย skin ผมมันก็เหมือนผู้หญิงอยู่นะเหมือนไหมผู้หญิงผมยาว
ชื่อ เออได้อยู่ไม่รู้หรอกแต่ชื่อกูแม่งโคตรผู้ชายอะ
เฮ้ย <laughs> skin ก็ผู้ชาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จอนชาวไร่
เดี๋ยวต้องสอนนาอีฟเปลี่ยน
เฮ้ย
skin ละ
เอาเอาคอยดูนายอีฟหลับ
ไปยืนนาอีฟไปยืนตากฝนทำไม
คอยดูคอยดู คอยดูนายอีฟหลับ
<laughs>
ทำไมชื่อนายสีฟ้าวะ
เป็นแบบ master ไง master ต้องต้องตุ๋ยตูดมาแล้วแหละมันอยู่ไม่ได้ตุ๋ยตูดมันดีกว่า
ตุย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 ไง
ตุ๋ยตูดตุ๋ยตูด
ตุย
ตุ๋ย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 
ตุยตุย เอ้า
ทำไม sticky key ขึ้นอ๋อเดี๋ยวไป
เฮ้ย
เออคือ
ละบาย
บอกบอกบอก
sticky key เลยอะ
บอกเขาเลยว่า ว่างๆก็มาแวะได้
อืม
พิมพ์เลยนายอีฟ
ก็มาเล่น
ถึงเลย
อ้าวมันไปแล้ว
อ้าวโอ้โหจะกำลังจะพิมพ์แบบว่างๆมาเล่นด้วยกันได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเอ
เฮ้ยเป็นคนแก่
อ
พี่เป็นคนแก่ว่ะดูดิ <laughs>
เดี๋ยวซ้าย
เดินหลังค่อมเห็นไหม
ซ้ายหายไม่ดีไม่ดีต้องปักคืนไว้ ฝนตกอีกแล้ว
สติ๊กกี้คี
ข้างล่างข้างล่างไม่มีอะไรเล่นขึ้นมาข้างบนก็ฝนตกอีกแล้วทำอะไรดีเรา
เอออะไรวะ fast travel กัน
<laughs>
<laughs>
ต้องเราต้องหาอะไรแข่งกันแล้วแหละแข่งอะไรดีวะ จะแข่งแต่งห้องแต่วัสดุเรายังมีไม่เยอะอ่ะมันยังแต่งไม่ค่อยได้อ่ะ
จีบเรา ใช่ไง เราจะไปเกาะนั้นไหมล่ะ
สงสารนาอีฟอ่ะนาอีฟจะเหงาอ่ะ
เรื่องของนายอีฟ
ไปไปกันก่อนไปกันก่อน
อ่ะมามามาเนี่ยแข่งแข่งกันแต่งห้องด้วยวัสดุเท่าที่มีไหมแล้วก็แล้วใครจะให้คะแนนวะ
เออ
เชิญคนอื่นมาให้คะแนนไหม
ให้คนดูให้คนดูให้คะแนนนะ
ใครยังอยู่เนี่ย
โอ้
บอสยังอยู่ปะ
ถ้า
บอสอยู่ในในสตรีใน stream ปะ
บอสเหรอบอสไม่อยู่เราอยู่กันสามคน
เนี่ย ก็เห็นมาดีครับเนี่ย
อ๋อบอสอยู่ใน stream เหรอ อ่ะงั้นงั้นก็สร้างสร้างให้เสร็จแล้วกันแล้วค่อยตัดสินวันหลังก็ได้ใครแพ้ต้องเติมต้องเติมห้าสิบทู
ไม่รู้ดิ มัน
เอาไหม
เย่
ใครแพ้ต้องต้องเติมเงิน
เดือนหน้านะ
ห้าสิบบาทเนี่ยนะ
โอ้ยสิ้นเดือนจะไม่มีจะแดกแล้วเนี่ยพูดเลย
มัน มันมีถูกกว่าห้าสิบไหมวะเติมบัตรทูเนี่ย
ไม่มี
ต้องห้าสิบใช่ไหม
นายยิบทำอะไรเออบอสบอกว่าอยู่
ใครใคร เออบอสอยู่อ่ะใครแพ้ต้องเติมห้าสิบทูเพื่อเอาเอาตังไปเติมแล้วก็จะได้ warp ได้กันจะได้ warp ไปดินแดนอัศจรรย์ด้วยกัน
เออเติมให้ตัวเองอ่ะ
เออใครแพ้ต้องเติมห้าสิบห้าสิบทูให้ตัวเอง
เออ เออจะได้ไม่
เท่นะชื่อก็จะกลายเป็น member นะกด tab ดูดิ
เออว่ะ
ในกด tab ดูชื่อจากชื่อกากาก็จะมี member เขียนข้างหน้านะ
เนี่ยเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็ชื่อกากหมดแหละใครโง่เติมวะ
<laughs> เอ้ยเติมแล้ว warp ได้เอาดิเติมแล้ว warp ได้นะนาอีฟแข่งเบ้าแข่งเบ้า
เออ เขา ถือว่าสนับสนุนเจ้าของเซิร์ฟหรือเปล่าวะ
เออ เอาว่าทุกคนทุกคนต้องยอมรับ
มันต้องสนับสนุนเจ้าของเกมเลยวะ
เจ้าใช่ เจ้าของเซิร์ฟมีบุญคุณกับเรานิดนึง
เปิดเซิร์ฟให้เราเล่นเนื่องจากนายอีฟเข้าฮามาชิไม่ได้
นะ นาย นายอีฟนายอีฟไม่ตอบอ่ะนายอีฟไม่ยอมเล่นด้วยอ่ะ
อะไรล่ะ
เออสงสัยไม่เล่นละมั้ง
เอาไหมใครแพ้เติมห้าสิบทูเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนี่คือตัวเองไม่เอา
เอาเลย <laughs> เออเอาเลยนี่ไม่เอาใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
นายอีบอกว่าจะให้กูไปเติมที่ไหน
<laughs>
เจอแต่ระเบิด
เออออกจากบ้านก็ตูมแล้ว <laughs>
<laughs>
แถวบ้านนายอีฟเคยมีเคยมีเจอบ้างไหม
ออกออกออกจากบ้านเซเว่นออกจากบ้านเซเว่น
อ๋อมีใกล้เซเว่นด้วยเออเจ๋งว่ะ
อ๋อ อ๋อเออบ้านไม่ไม่ใช่บ้านอยู่หลังเซเว่น เดี๋ยวนะมีต้นไม้ที่ไปเอามาจากที่นู่นนะต้น
เออเออปลูกไหมฝนตกดิปลูกยากดิ
เออ ไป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 โลกนู่นก่อนนะแต่เอาของก็กลับมาแบบผมมา ไปเล่นสองคนก่อน
ไข่วะ
พี่เบนปลูกต้นอะไรผมปลูกต้นโอ๊กนะ
บอส ไม่ไม่ต้องโหลดบอสมันต้องโหลดเปล่าวะ
โหลดโหลดโหลดต้องโหลดตัวเกม
อ๋อโหลดใช่ไหม
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง
พี่เบนปลูกต้นเบิร์ดใช่ไหมเออผมปลูกต้นโอ๊ก
เออ
เราเตรียมห้องห้อง บอสให้แล้วอ่ะ
เตรียมห้องบอสให้แล้ว
ใช่เนี่ยเนี่ยพาพาบอสไปดูเนี่ยมีทั้งหมดสี่ห้องนะ
พาบอสไปดู
เออมันจะมีห้องเอา
เออพี่เบนพี่เบน
เดี๋ยว
บอกบอก
พาบอสไปดูดิ
เออ
อันอันนี้ห้องห้องนี้ไม่นับห้องนี้ไม่นับอันนี้ห้องหนึ่งนี่ห้องหนึ่ง
พี่เป็นมาดูพี่เป็นมาดู
อันนี้เอาไว้
นี่ห้องหนึ่ง
เชียร์เสียงฝนโคตรดังอะเมื่อกี้
ไว้แข่งกันนี่ห้องสอง
นี่ห้องสอง นี่ห้องสาม
ห้องไหนดิ
เออนี่ห้องสามมีกระจกแล้ว
ห้องสามจะ
อันนี้ห้องสี่
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
ใคร
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิ
ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ยแม่งมันเกิดทุกที่จริงว่ะ ใครไม่อยู่แม่งเกิด
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
คนไม่อยู่ก็จะเกิด
ต้องเออพื้นพื้นชั้นนี้เราทำเท่ากับระดับปกติไงมันเลยเกิดเห็นไหมชั้นข้างบนที่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่วางครึ่งเดียวอ่ะมันเลยไม่เกิดละ
ใช่มันมันเกิดไม่ได้
เอาเหรอ
เออต้องต้องเปลี่ยนชั้นนี้ให้มันเป็นสแลบด้วย
เออ
เปลี่ยนไหม
แต่เอาดิเอาเลย
ไม่เปลี่ยนอ่ะเอาไว้อย่างนี้แหละสวยดี
อะไรวะเนี่ยกูถือเนื้ออะไรเนี่ย
<laughs> เนื้อเน่า
เนื้อเน่า เอาไป เอาไปทำอะไรเนื้อเน่าเนี่ย
นายอีฟทำไร
เอาเยอะเอาเยอะ
ตกใจเห็นนายอีฟทุบ
อยู่เฉยไม่ต้องไม่กลัวไม่ต้องกลัว
ตกใจเห็นนายอีฟขยับปุ๊บตกใจหมดอ่ะ ไอ้ยชูชู
<laughs> แล้วแม่ก็ขุดให้น้ำมันแดก
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ จากไรแบน
จังไร จังไรแมน
เออฉลาดเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยทำไรวะ อยากออกไปทัวร์ข้างนอกจังเลย
เอาเมื่อกี้เขาให้ขวดไม่ใช่มาไม่ใช่เหรอไปน้
เขาไม่ได้ให้เขาบอกมีไม่กี่ขวดมันแพงแน่เลยอะ
เฮ้ยนายยิบกินไหมพี่เว้นพี่เว้นกินไหม
กินอะไรวะ
กินกินกิน กินกิน
กินอะไร
โยนโยนให้ไปเมื่อกี้ดูในตัวดิ มีขวดยาอยู่กินเลยกินเลย
เอามาจากไหนไหนบอกหมดแล้ว
เออลองกินดูลองกินดู
ไอ้เหี้ย ขวดน้ำดิก็ตายดิ
กินเลยลองดูมันจะเป็นยังไงผมอยากรู้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันขวดน้ำตายอะ
เอาเหรอ ไม่ใช่หรอกกินแล้วหายแก้ก็หายเอาไป
มัน แกกระหายหิวน้ำเลือดเพิ่มนะเว้ยมันจะมีแบบสามารถวิ่งเร็วขึ้น
นายยิป
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ของของดีมันทำไมไม่กินเองวะ
<laughs> นานนานน่ะจังไร
เอาอีกแล้ว ให้ตายเถอะ
<laughs> ไหนลองกินดิสงสัยว่าลองกินดูหน่อย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะผมกินเลยตายนะกิน
กินแล้ว เอื้อเออตายเลยอ่ะเจ๋งว่ะ
อะไรวะเออดัง acid ขึ้นขึ้นประกาศเลยอะ
<laughs> กิน
ว่า
ดังดังเลย
กินน้ำตาย
นาย อาโรล่าโง่แดกน้ำประกาศทั้งเซิร์ฟ
เฮ้ย เรามาตกปลากันดีกว่าไหม
แข่งตกปลาเงี้ยเหรอ
เออแข่งตกปลาไหม
มามามา มาแข่งตกปลากันนะ
ตกในนี้ดิตกได้ปะวะ
เออได้ดิได้ดิมามาขึ้นขึ้นมาเอาเบ็ดขึ้นมาเอาเบ็ดเดี๋ยวลงไปให้ก็ได้
ตก ตกตรงนี้ได้ปะวะ อ้าวติดกระจกเหรอข้างบนมีกระจกเหรอ เฮ้ย
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บของกันของแม่งเต็มตัวไปหมดเลย
เอาเอาให้ผมด้วย
เฮ้ยตกได้ว่ะ
อืมเอาพี่เป็นมีเบ็ดแล้วเหรอ
มันลอย เออมันลอยขึ้นฟ้าด้วยอะดูดิ <laughs> ดู ดู
อ๋อไอเบ็ดเอาแล้วเรา
ไหนไม่เคยเห็น
นี่นี่เล่นว่าวเล่นว่าวเหรอ
จะมองเห็นได้ไงว่าจับปลาได้แล้ว
มันจะมีเสียงไง เออเล่นว่าวเล่นว่าวเล่นว่าว อ้าวหลุด มันหลุดว่ะ
มาขึ้นมาข้างบนดีกว่ามาแข่งตกปลากัน
โอ้
เนี่ยยิ่งฝนตกด้วยเนี่ยต้องยิ่งแข่งตกปลาเลยเนี่ย
โอ้ เนี่ย เล่นว่าวมาดูดิ เห็นเล่นว่าว
เออพี่โน้ตมันดูแล้วพี่โน้ต
นะกำลังกำลังกำลังลง
เรือตกปลาหมึกเขาเรียกว่า
อยาก fast travel อ่ะ
ไดหมึก ไดหมึกไดหมึก
เฮ้ยไม่ได้ลืมหยิบมาให้นาอีฟอีกแล้วรีบลงมาเกินไป
โอ้ย ถ้ามันไกลเกินมันจะหลุดว่ะ นี่เรามาตกแข่งกันในนี้
เนี่ยจริงๆได้นะบล็อกเดียวนี่ตกปลาได้นะ
เออ
ไหนผมตกไม่ได้
ก็ไปเอาเบ็ดดิอยู่ในถัง
ไม่ไม่ได้เอาเบ็ดลืมหยิบเบ็ดมาให้นาอีฟอ่ะ
อยู่ในถังเอามาเผื่อด้วยเอามาเผื่อด้วยอันหนึ่ง
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
เอาเลยอ่ะ
เออมันจะมันจะแตกแล้วไปเอามาให้เผื่ออันหนึ่ง
เอาได้ได้
โอ้โหวิธีไป <laughs> วิธีไปเจ๋งมาก
อ๋อตาย แล้วมันจะติดเบ็ดด้วยเนี่ย
มันจะติดไหมวะ
เออ
เฮ้ยเราตายแล้วไปนู้นดีกว่าไปไปไปนู้นแล้วไปตกปลาแข่งกันตรงนู้นดีกว่าไหม
เออชายหาด
เออไปชายหาดดีกว่าเนาะ นายยิบเสร็จเสร็จแล้วโดดลงน้ำตายเลยนะ
โอ้ย นี่นี่นายมาเอาเป็ดตรงนี้ก็ได้
อ้าวเออเออไหนละนายยิบอยู่ไหนละ
มันมาแจกฟรีตรงนี้ ทิ้งก่อน
นายยิบหายตัวไปไหนละ
อ่านี่
นาอีฟตายมาเดี๋ยวนี้
รอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ฝนตกแล้วไม่เป็นไรเหรอแจม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอตัวนี้มันเดินได้เหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะนายโหล
โหลอะไรเรา
นั่นเป็น เอ็น พี ซี นี่หว่า เออมา
ออกจังออกไงวะ
นี่นี่มามามาตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้มันมันเก้าอี้วางใกล้กันอ่ะ นั่งนั่งคนละตัวแล้วก็ตกปลาเลย
ไหน
อ้าวตกยังไงวะ ต้องยืนใช่ไหมนั่งตกไม่ได้เนาะ
ซ้ายเนี่ย
เอาได้เหรอ
คลิกขวา
อ๋อ เอานี้แข่งกันเลยนะเดี๋ยวจับเวลาดีกว่าพี่เบ้นเอาเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
เดี๋ยวดิ เอาขึ้นไงวะเอ้ามันไม่
เอาขึ้นก่อน
ปักกดเลยอ่ะ
ปลาคลิกขวาโอเคพร้อมไหม
อ่ะ พร้อม
ใครใครใครได้ปลาก่อน
ใครได้ ครบใครได้ครบสามตัว
เออใครได้ครบสามตัวก่อนได้เลือกห้อง
เออ
นะเอาเลย
มา
นายยิบแม่งโกงแม่งปลาก่อนนะเอ้ยทำไมปลาไม่ได้วะ
เฮ้ยผ่าไม่ได้วะ
เออ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
นี่ที่นั่งใกล้กันปลาจะเด้งเข้าตัวพี่เบนไหมเนี่ย
ดูดิ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
นายยิบได้แล้วว่าอ้านายยิบไม่ยอมดึง
โอ้ฝนตก เฮ้ยเฮ้ยทำไมดึงไม่ได้วะ
เฮ้ยแม่งดึงไม่ได้ เออลงจากเก้าอี้แล้ว
ลุก กู
แม่ง
กูลุกก่อน
เออนั่งเก้าอี้แล้วแม่งตกปลาไม่ได้
ดึงกดเลยอ่ะ กดเลยอ่ะ
กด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 ชิปกดชิป
ชิปหาย
เออ กูเมื่อกี้แม่งบุ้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 งมาแล้วแต่แม่งคลิกขวาไม่ได้
โอ้โห เออกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
โอ้พี่แม่งได้ว่ะ
เฮ้ย ได้อะไรวะเฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่งเว้ย
อะไรวะ อะไรวะ อย่ามาขวางดิออกไปไม่เอ้ยห้ามขโมยห้ามขโมยไม่เอา
มันเป็นเทค เป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยตัวแรกตัวแรก เอานาอีฟจะแพ้นะนาอีฟ ไม่นาอีฟไม่ดึงอ่ะฟองบุ๋งบุ๋งมาต้องดึงดิ
เฮ้ยตัวกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
จริงๆนาอีฟเมื่อกี้
เฮ้ยได้อะไรวะ
นะเมื่อกี้เมื่อกี้นาอีฟได้ปลาสองตัวแล้วเนี่ยแต่นาอีฟไม่ยอมดึง
ได้สองตัวแล้ว เฮ้ยได้สามตัวครบแล้ว
โอ้อะไรวะ เฮ้ยผมต้องเลือกห้องเบอร์สองเว้ย
ครบแล้ว ได้ปลาปักเป้าปลาแซลมอน
เฮ้ยเอาปลาธรรมดาดิปลาปลาธรรมดาสามตัว
แล้วก็ปลาดิบ โอ้ยขี้โกงว่ะไม่ได้กำหนดแต่แรกอะ
ผมก็ได้ ผมก็ได้ปักเป้ามาแล้วเนี่ย
ปลาธรรมดาปลาอะไรล่ะ
ปลาปลาตัวสีฟ้า
ปลาดิบ
เออปลาดิบอะ เฮ้ยปลาดิบสองตัวแล้วเว้ย
โอ้โหขี้โกงว่ะ ไม่นับดิกติกาครั้งนี้
อ่ะงั้นเอาใหม่ไหมเอาใหม่ครบครบห้าตัวปลาอะไรก็ได้ครบห้าตัว
ทำไมมันยังไม่ได้สักทีวะ
นายยิบได้สักตัวยังเนี่ยนายยิบเนี่ย ให้มันบุ๋งบุ๋งก่อนแล้วค่อยดึง
โอ้โหเฮ้ยได้อ่านว่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออได้อ่าน
อ่านอ่านอ่านหมูหรือเปล่าอ่านธรรมดาหรือเปล่า
มามันเขียนว่าอ่านอ่ะแค่นั้นแหละ
ไม่ทัน
ตกปลาในในน้
เมื่อกี้ดึงเบ็ดไม่ทันน่ะมัวแต่หันไปมองนายอีฟ เรือนั้นขึ้นได้ไหมอ่ะพี่เบสเอาดึงก่อนเนี้ย
ำโอ้ย
พี่เบสลองว่ายน้ำไปดูยังเรือขึ้นได้ไหม
เรือขึ้นได้เรือขึ้นได้
เนี่ยนายอีฟไม่ขี้ขวาดึงอีกอะ
เบาเสียงฝนยังไงเนี่ย
เออเบาด้วยเบาด้วย
เสียงอย่างดังอ่ะ
ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่ไง อ้าวไม่หายวะ
หรอ
ไม่รู้
อ่ะสภาพอากาศเหรอสภาพอากาศสภาพอากาศ
สภาพอากาศ โอเค
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บุ๋งฟรึบ ได้ปลาธรรมดาสามตัวแล้ว ผมสี่ตัวแล้วนะพี่เบนซ์อีกตัวเดียวนะ
อืม
จะจะไม่เป็นคนจังไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> อ้าว
ทำไมนายยิบไม่ดึงเบ็ดวะ
เออนายยิปไม่ยอมดึงเบ็ดอ่ะนายยิป เน็ตนายยิปช้าหรือเปล่าเลยเห็นเห็นช้ากว่าเรา
อะไรวะ
ดึงดึงที่ขวาเหรอ
<laughs> ดูตกปลาตรงนี้
ตกปลาบนหัวตัวเอง ครบแล้วห้าตัว
ดึงที่ขวา
นำปลาไปแลกของมีค่าได้มากมาย
ก็
แลกยังไงวะ
เออ เนี่ยไม่ไม่ดึงไปอ่ะเสียงน้ำจ่อม
ผมดึงแล้วคลิกขวาไม่เห็นได้
ก็นั่งอยู่อ่ะออกมาดิ
ออกออกมาจากเก้าอี้ก่อน แล้วเหรียญทานตะวันนี่หาได้จากไหนวะ
เอาอะไรวะ
เหรียญทานตะวัน อะไรคือเหรียญทานตะวันนะ
ไม่รู้ว่ะ
มาไหนๆก็ไหนๆเราวิ่งดูเออนี่ไงเหรียญทานตะวันหาได้จากการซื้อหรือนำปลามาแลกที่ store ด้านหน้า store ไหนวะ
เอาปลาไปแลกตรงไหนได้
store นี่เหรอนี่ไง นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออ
ปลายี่สิบสองตัวแลกเหรียญทานตะวันได้หนึ่งอัน
โอ้โห
โอ้ปลาปัก
กว่าจะตกได้
ปลาปักเป้าสิบสองตัวได้หนึ่งเหรียญทานตะวัน ห้าเหรียญทานตะวันแลกกวดได้โอ้แม่งโคตร
โคตรแพง
โคตรโคตรโคตรแพงเลย สามเหรียญทานตะวันแลกเพชร มรกต ทองโอ้ไม่จำเป็น
อะไรดีสุด
ไม่จำเป็น
อะไรดีสุด
เอาของอะเหรอเพชรดิเพชรดีสุดละ
เนี่ยนะมาแลกในนี้เหรอ
อืมอันนี้อันนี้พวก
ได้อะไรหนังสือลายเวท
เอ็นพี ซี เป็นหนังสือที่เอาไว้แบบใส่ดาบอะแล้วทำให้ดาบเรามัน
แปลงร่าง
มันมันพ่นไฟได้อะเออเนี่ยสโตเนี่ยที่แลกปลา
มีธาตุ
เนี่ยที่แลกปลา นำปลามาแลกเหรียญทานตะวันที่นี่สิ คุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ยพี่เบ้น
อ๋อ
เอ็น พี ซี เนี่ย
อ๋อตั้งยี่สิบสองตัว
เออเยอะเกิน
กว่าจะได้แต่ละตัว รู้ไหมมันยากลำบากแค่ไหน
ไม่ผมไม่มีสักตัวเลยในตัว
สรุปไม่ได้สักตัว
<laughs> นายอีฟไม่ตกอ่ะ
ไม่ดึงเบ็ด
เออไม่ยอมดึงเบ็ดอ่ะเห็นตั้งหลายทีแล้วอ่ะ เออ ลมนี้ยืนไม่ได้เหรอ
<laughs>
เฮ้ยเราลองไปเล่นกิจกรรมในเซิร์ฟไหม
เอา เออมีอะไรเล่นวะ แล้วเบ็ดหายไปไหนวะ
เฮ้ยยืนได้ว่ะยืนได้ว่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่บนลม ไปงั้นจบ
ไปดูดิมีอะไรเล่นบ้าง
จบ จบจบ part นี้ก่อนแล้วกัน นายอีฟบอกบอกปิดปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
เอาแล้ว stream อ่ะ
เอาไม่ไม่จบของผมไงจบของผมเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีเวนต์กัน
อ๋อเออถ้าใครอยากดูแบบว่ารัดรวบรัดตัดตอนก็ดูของ MaNoTe เอา
อืมจริงๆของผมอาจจะยาวกว่านะ
อันนี้จะ อันนี้ดูไปยาวๆแบบว่าทำอะไร
โอเคครับ
แล้วออกไปยังไงเนี่ย
สำ สำหรับ part ตกปลาแข่งก็ไว้แค่นี้แล้วกันโอเควันนี้บ๊ายบายครับ